เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับทีนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆมาชมเลือกซื้อเลือกขายนะครับคันนี้เป็น Toyota Toyota Altis ปี สองพันสาม ครับ เครื่องเกียร์ดี สีสวย ห้องเครื่องเดิมๆคันหน้าบางๆครับ ไม่มีชนหนัก คันนี้เป็นรถบ้านนะครับ รถบ้านไม่ใช่รถแท็กซี่ครับ รถบ้านแท้ๆเลย เนี่ย สีสันเดิมบางครับ แม็กก็เป็นแม็กของ Toyota ภายในสะอาด เบาะหนัง เกียร์ออโต้ กระจกไฟฟ้า กระจกมองข้างปรับไฟฟ้าได้ด้วย เครื่องดีครับ ช่วงล่างดี เกียร์ดี เล่มเอกสารครบ ในราคาเพียง สี่หมื่นเก้าพันห้าร้อย บาทครับ รถบ้านราคานี้สุดคุ้มครับ ใช้กันอีกยาวๆเลย รุ่นนี้อึดทน พิกัดดูรถอยู่ผักไห่อยุธยา ท่านใดสนใจก็ไปดูทดลองขับกันก่อนครับ เพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง เบอร์โทรเจ้าของใต้คลิปนะครับ ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมได้เลย คลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดถูกใจให้ด้วยครับ สวัสดีครับ